สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมา ไปตลาดครับ ไปตลาด แต่ไม่รู้ว่าตลาดอะไรจำไม่ได้แล้วตอนนี้ก็ฝนตกแบบ เนี่ยฝนกำลังตกเลย สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางฝั่งไทยทุกคนด้วยนะครับ ไม่รู้ได้ยินเสียงกันชัดเจนหรือเปล่านะ ตอนนี้เพื่อนก็เดินกับแฟนครับผมก็เดินคนเดียว ก็แอบอิจฉาเขานิดๆ <laughs> รถมาแล้วครับผม <laughs> เปียกแล้ว หลบฝนดีกว่า โอ้ย เปียกแล้วครับทุกคน นี่ครับ วิ่งเร็ววิ่งเร็ว อึ๊บ
นี่เลยนี่เลย
ไปทางไหนเนี่ย โอเคข้ามไปก่อน โอ้ มาก็มาตอนฝนตกครับทุกคน โอ้โห เปียกกันไหม เปียกเลย จะเดินตามหลังเพื่อนนะครับ เพราะว่าไม่เคยมา อันนี้หอยแครงกิโลละ180 บาทครับผม กลับสบายดี FC ทั้งฝั่งลาวเนาะเหมือนนี่บอเดสิพามาเบิ่ง ตลาด
ตลาดบอบอ
<laughs> ไม่เข้าใจเลย อะไรอะ หมากเหรอ เอาไปทำอะไรอะ ฮะโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ เปียกฝนนะครับ เปียกมากด้วย แล้วฝนก็ตกแรงขึ้นแรงขึ้น กางเกงตรงนี้เหรอ มาเลือกไหม
นี่ไงเจอยาวแล้ว
259บาทนะครับผม อ๋อเหรอ นี่ครับทุกคน หากางเกงดูกางเกงครับพี่
อันนี้ของกระบอก อันนี้ของกระบอกนะเอาแบบไหนขาเล็กขาใหญ่
เดี๋ยวดูก่อนครับ ถ้าเปลี่ยนได้ใช่ไหมครับ
จ้าของที่นี่เปลี่ยนได้หมดบอกงั้นสินค้ารับ
อ๋อ ครับผม อันนี้ตลาดอะไรนะครับพี่
ตลาดบวรร่มเกล้า
ตลาดประวรร่มเกล้านะครับผม
ตลาดประชาละบวรร่มเกล้าใช่ไหมพี่ไล ตลาดบวรร่มเกล้าใช่ไหม
น่าจะพอดีครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ ครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้กางเกงมาตัวหนึ่งครับผม
เภสัชนะจ๊ะร้าน
งั้นเอาตัวนี้แล้วกันครับ350 แต่ว่ากางเกงแบบสวยนะครับ อุ้ยไม้ผมตก
ถ่ายไปเลยพูดไปเลยเนาะ
ทุกคนตอนนี้เราก็ได้กางเกงมา1ตัวครับผม350 บาทนะครับก็สวยมากครับสวยกว่ากางเกงตัวที่เรา ได้มาที่ก็ถือว่าสวยครับสวยมาก ก็มีหลายแบบครับกางเกงที่ร้านพี่เขาแบบมีเยอะมากเลย ครับตัวนี้ใส่ถุงให้เลยครับ
จ้า
350 บาทนะครับผม
แล้วอย่างนี้พี่จะเห็นยังไงอ่ะพี่จะเปิดดูยังไงอ่ะ
อ๋อไม่พี่ก็เข้าไป YouTube แล้วก็ พิมพ์ชื่อของช่องผมครับ
ช่องอะไร
ชื่อ DETH SENO ครับ ครับผม
เดท
เดี๋ยวจะมี FC ทางฝั่งไทย <laughs> ติดตามเพิ่มแล้วนะครับขอบคุณมากครับ
อ่าฮะ
ก็มาซื้อกางเกงที่ร้านพี่เขานะครับผม
อันนี้ฝั่งโน้นใช่ไหม
ครับผมฝั่งลาวครับมาจากฝั่งลาวครับผม
ทำยังไงอ่ะให้เข้าไปให้ดูหน่อยพี่จะได้ติดตามไว้
อ่ะ เดี๋ยวนะ ช่อง YouTube นะครับผม DETH SENO ครับผม
เดทเซโน
โอเคเดี๋ยวจ่ายตังค์พี่เขาก่อน
แล้วพี่กดติดตามตรงไหนอ่ะพี่กดติดตาม
กด ติดตามนะครับพี่
กดตรงไหนอ่ะ
ผมกดให้แล้วครับ
เขากดแล้วคือดูอย่าง
อ๋อกดให้แล้ว
ครับผม
เดียวเดี๋ยวเขามีอะไรใหม่ๆก็จะเข้ามาใช่ไหม
นี่ครับ ใช่ครับผม
แต่ของพี่เมื่อกี้แหละพี่จะดูเมื่อกี้อ่ะ
อ๋อยังไม่ได้อัปโหลดลงครับต้องไปตัดต่อก่อนครับพี่ หายนึกว่าเพื่อนหายแล้วไป โอเคเราได้กางเกงมาตัวหนึ่งครับผม
แล้วใช่ไหม
ได้แล้ว
เดี๋ยวไปข้างหน้าเลย
ไป กินเยอะมากเลย เยอะกว่าตลาดที่เซโนที่บ้านผมอีก เปิดเพลงด้วยไม่รู้จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า นี่นะครับผม ก็ไม่มีอะไรถ่ายให้ดูมากนะครับ ว่าอันนี้ขนมอะไรเนี่ย ขนมอะไรครับ อ๋อ ครับผมที่ฝั่งเราไม่มีครับผมนี่ อีกนานครับพี่ โอ้ นี่ก็อาหารญี่ปุ่นนะครับผม ชิ้นละเท่าไหร่เนาะ คนเยอะ แต่ว่า เดี๋ยวเราจะเดินไปรอบๆนะครับผม ก็นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ผมถ่ายมาให้ดูนะครับอาจจะฟังก่อนดีกว่า อันนี้อะไรเนาะข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่นี่ก็อร่อยนะผมชอบมาก จะซื้ออะไรเพิ่มไหม
นะ
จะซื้ออะไรเพิ่มป่ะ โอ้โห อันนี้คือลาบดิบตัวนั้นคือลาบสุก นี่ก็เป็นตลาด ลืมซื้อตลาดแล้วพี่น้อง <laughs> ว่าตลาดอะไรยัง เดี๋ยวบ่ได้สิพาย่างเลาะเบิ่งจังหน่อยกสิกลับละ โอ้โห 60 บาท เพื่อนหายแล้ว เพื่อนหายไปไหน หอยแครง กล่องละ100 บาท ยังครับผมอ้าวจะหาเพื่อนแล้วไปตอนนี้เราก็จะกลับกันแล้วนะครับผม ตอนนี้บอเด้กับสิ กลับไปบ่อนทำงานแล้ว
หัวมาลูก
โอ้ ตอนนี้บอเด้กับสิกลับ ไปบ่อนทำงานแล้ว ทรงผมมืดแล้ว ฝนตกเนาะทุกคนฝนหากระเซ้าตก ตอนนี้บ่ได้ก็สิกลับไป บ่อนเฮ็ดงานแล้วก็ใกล้สิฮอดแล้ว เดี๋ยวสิถ่ายหน้าฮ้านให้เบิ่ง นี่ก็แม่นบ่อน ฮ้านที่บ่ได้เฮ็ดงาน อันน้องทุกคนตอนนี้ก็บ่ได้กลับมาฮอดห้องแล้ว ฝนตก เปียก เปียกเนาะ ตัดผมมาใหม่พี่น้อง บ่ฮู้ว่าขี้ร้ายขึ้นหรือว่า โล่ขึ้นนะเป็นว่าเอาที่มันแบบสบายในเวลาเฮ็ดงานก็พอเนาะ <coughs> เนาะนี่ก็เป็นบรรยากาศที่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งก็นี่แหละตลาดบ้านเพิ่นก็ใหญ่กว่า ตอนนี้ก็ ครบ1 เดือนเนาะ มื้ออื่นกับ อีก2 วันก็ ครบ1 เดือนที่บ่ได้เริ่ม มาเฮ็ดงาน ก็ถือว่าการเฮ็ดงาน ก็ดีเพราะว่า หนึ่งก็คือแบบ เจ้านายเพิ่นดีเนาะสองก็คือ เพื่อนร่วมงานเนาะหมู่ที่เฮ็ดงานนำกันนะก็ถือว่าดีก็ถือว่าบ่ได้ก็อยู่ได้เนาะ ทุกคนทางฝั่งลาวที่หรือว่าฝั่งไทยที่ติดตามก็ บ่ต้องเป็นห่วงเนาะบ่ได้อยู่ได้สบายสู้ๆก็ฝากถึงทุกคนที่มาเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะก็ ทุกคนก็เจองานยากงานสบายก็ อดเอาเนาะ ทุกคนก็มีจุดมุ่งหมายไปทางเดียวกัน ก็ขอให้ อดทน ซื่อสัตย์ประหยัดเก็บเงินเนาะทุกคนเนาะ บ่ได้ก็ มาเดือนหนึงแล้วหากับโอนเงินเมื่อบ้าน ก็บ่หลายขอขอบมุกขอบใจสำหรับการติดตามรับชม